หัวข้อเกมแล้วไปหัวข้อตอกแทนไหม
ตอกเออได้นะตอก
เอาดิ
เฮ้ยเต้เนี่ยนะเอาด้วยไม่อยากจะเชื่อ
What
ต่อพี่เต้ต่อพี่เต้
ตอกโอเว่นตอกโอเว่น
ไม่ไม่
ห้ามตอกคนในนี้เหรอ
อ่ะเราจะไปตอกใคร
ตอกตะปูอะไรก็ได้
เดี๋ยวตอกอะไรตอกจริงเหรอ
ไม่ตอกไม่ตอก
ไม่ตอกจริงๆ
เอาเอาหัวข้อเอาหัวข้อ
ตอกพี่ฟาร์ม
เอาหัวข้อ
กดเลยฟุก
กำลังจะกดเลยพูดทำไมเนี่ย
คือหัวข้ออะไรเนี่ย
เอาหัวข้อเอาเดี๋ยวนะไม่จำกัดเวลาอ๋อเจ้าเมือง
การตัดสินใจของผู้จัดต่างหาก
กูลืมไปว่าฟุกเป็นเจ้าเมืองกดเลย
แต่ไม่รู้
ฟุกกดเลย
แต่ไม่รู้กดอะไร
กดเลยฟุกกดเลย
เฮ้ยหยุด
กดอะไรยังไม่ได้ว่าอะไรเลย
กดเสร็จเลยฟุกกดเสร็จเลย
อ่ะ
เย็นแม่
จริงก็กูกำลังวาดหน้าพี่ฟาร์มเลยใครวาดเหี้ยเลยวะเนี่ย
ใครวาดอะไรวะกูชกแม่งเลยกดส่งเลยฟุก
เย็ดแม่พี่
ใช่แล้ว
กูวาดอะไรได้บ้างเนี่ย
เอ้ยโดนตอกหัวพ่อกูต่อยมึงต่อด้วยนน
อะไรผมยังไม่รู้เลย
เมื่อไหร่จะหยุดต่อกันสักที
ไม่มีวัน
ตลอดไป
จะให้รูปนี้นานนะครับเพราะผมอยากวาดนาน
เอ้าอุตส่าห์รีบวาด
เหี้ยเออ
มีความสุขอยู่คนเดียวอะไรอย่างงี้
ฟุก
ว่าไงครับ
พร้อมโดนแล้วสินะ
ไม่
ทำตัวแบบนี้นะพร้อมโดนแล้วสินะฟุก
ผู้อาจใช้อำนาจพี่จะวาดโดนตอก
ไม่ผมไม่ได้ใช้อำนาจเลยตอนเนี้ย
สายเกินไปแล้วพี่
มีคนยุ
แล้วฟุกจะไปฟังคำพูดของปีศาจทำไม
โดนต่ออีกแล้ว
ทำไมจะแต่คนถือแท่ง
ทำไมกูไปเจอแต่พี่ฟาร์มไม่เป็นกาตอกฟาร์มไม่โนมอกาตอกโฟน
เฮียกูได้กูได้จากเต้ฟุกโดนตอก
ไม่ฉันช่วยทุกคนมาตลอด
แกไม่รอดแน่ฟุก
พี่ฟุกพี่เสร็จแล้วพี่จะรอคนอื่นไหม
เต้คิดว่า
อะไร
มากเหรอวะ
อันนี้ขออย่าเพิ่งกดนะ
กดเลยฟุกกดเลยกดเลย
กดเลยฟุกกดเลยฟุกกดเลยฟุก
กดเลย
กดเลยฟุกกดเลยฟุกกดเลย
กดเลย
กดเป็นเกย์
อะไรนะอะไรนะเต้
ฟุกกดเป็นเกย์
เดี๋ยว
ไอ้เหี้ย
เท่ว่ะ
ทำไมทำไมเป็นแต่มุมนี้
พี่ฟาร์มพี่ดูดของเต้ไปเนี่ยบ้าง
ทำไมพี่ฟาร์มต่อยทุกคนเลยคืออะไรอ่ะ
What อย่างดี
ตั้งใจวาดอยู่
วู้ฮู้
หนึ่งนะวาดให้แบบเหมือนแพนเบียซอมบี้มากกว่านี้จวบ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 
วันไหม
ผมไม่ชอบหัวข้อนี้เลย
เฮียกูได้แค่เดียวซอมบี้ไอ้ฮันเตอร์
โอ้ยนะจะช่วยตัวเองยังไง
ช่วยตัวเอง
ไม่มันไม่ได้ความหมายแบบนั้น ตอนนี้ให้นานนะครับฟุกหาเล็บอยู่
มา
ดีมากเลย
กูว่าจะเสร็จแล้ว ตรงนี้ฟุก
ผู้ยังผู้ยังไม่ได้วาดเลย
โอ้ยเย้
โอ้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 ยแสบนิ้ว
แสบเหมือนกัน
แปลกๆนะพี่
แสบแสบคนละแบบนะแสบตรงไหนนะ
แสบจู
อีคือคนดูนะครับดูพี่นม
ก็ไม่รู้ว่าสุดท้ายพี่ฟาร์มก็ตัดออกอยู่ดียังไงพี่ฟาร์มก็ได้หน้าเต็ม
สุดท้ายก็ตัดออกเสียใจด้วยนะ
ๆจริงพูดไปเหอะแกสู้กับคนที่มีอำนาจในการตัดต่อไม่ได้หรอก
พี่เว้นรู้เปล่าว่าเสียงคางเมื่อกี้พี่น่ารักมาก
อะไรอะตะวัน
เสียงนะตะกี้ตะวันพูดเลย
มันบอกว่าเสียงเขาหน้าตอกมากเลยอะ
เสียง
เต้มีคนเหรอเต้ ห่อเจีย
ครัวคุณต่อ
ครัวคุณต่อย
ตองตรงนะครับผมมันรำคาญมากอะ
อะไรอะเต้
คนต่อยเนี่ยคนนี้ทั้งวันเลย
ไอ้ที่กดด้วยไม่ติดลิขสิทธิ์ใช่ไหม
เย้แม่แต่ตีลิขสิทธิ์เด้
มันติดด้วยเหรอมันไม่ติด
ไม่รู้
กูลอง search ดิไม่มีไม่มีลิขสิทธิ์นะไม่ได้
โอเค
เออว่าแล้วก็
เย้แม่มึงทีละคนดิ
เสร็จหมดย่างเสร็จหมดย่าง
เสร็จตั้งนานแล้ว
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว ตัวพี่ชอบกินตับหวานส่วนตัวน้องนั้นชอบทานตับไทย
อยู่ตำตำหน้ามึงอะ
ตับมามันสิพี่ต่ำขืน
อันนี้งูมันจะอมใครได้ยังไง
โอ้ย
กด
ใครเปิดเลยมันจะอมไข่เอาไปเลยเหรอ
เร็วแล้วกดเลย
นี่มันดาวก้นบวยหัวคน
ใช่แล้ว
ดาวก้นบวยหัวคนดาวก้นบอยจะหัวอะไร
หัวใจไงพี่หัวใจ
หัวใจ
ตอนแรกตอนแรกคิดว่าหมุน
เอาแล้วไม่โดนอ่ะ
ทำไมกูโดนอ่ะ
โดนเลยนี่มันฟุกเว้ย
ไม่
อ้าวเฮียอะไรวะเนี่ย what
มองไม่รู้เรื่อง
วาดอะไรอะดูไม่รู้เรื่องไอ้
เออต่อยเลยต่อยเลย
เอ้ย
สัตว์อย่างเงี้ย
ตัดมาตรงนี้เลย
อันนี้คือความจริงในรูปนั้นเหรอ
ไส้แตก
ไม่ต้องห่วงนะฮันเตอร์ฉันจะช่วยนายเองอือ
เฮียพี่รัก
วนลมเว้ยมูเก
ทุกคนเลยอ่ะไอ้เหี้ยกูว่าแต่กูได้แต่ลูกที่ฟาร์มต่อยอ่ะ
เออมุกก็ได้
เฮ้ยเหี้ย
โอ้ยเหี้ย
digital circus เหรอ
เนี่ยตอนที่สองเลยเนี่ย
ต่อยเลย
ไม่ต่อยเลย
คุณนึกว่าต่อยจุนเปไม่ใช่หรอ
เอาไปที่จุดปีเอากูโดนอีกแล้วไอ้เหี้ย
ไม่เป็นไรพี่ฟาร์มเดี๋ยวผมช่วยพี่เอง
อีกเหรอไอ้
เดิม
กลายเป็นฟุกไปแล้ว
ไม่
แล้วฟุกโดนมัว
โดนตอกเลย
อยู่เลย
ไม่มันคือซักผ้ามันคือซักผ้า
แต่ว่า
เฮียผงซักฟอกเต็มหลัง
เย้
นี่พวกเผด็จการพวกเผด็จการต้องโดนแบบนี้
เลยต่อยเลย
ไม่ได้จุดเป้
เห็นข้างบนอีกตัวไหม
มัว
ฟุกเสร็จจุนเปแล้วสินะเข้าใจแล้วล่ะ
ทำไมไม่ฟาร์มต่อยแล้วมันกลายเป็น ได้เป็นคน
โอ้ฟุกเผด็จการเลยฟุก
เพื่ออิสรภาพฟุก
เอ้ยเกิดมาที่กูทำไมอ่ะ
พี่ตอนแรกฟุกยังไม่ได้เผด็จการไงพอเริ่มเผด็จการผมก็เลยเปลี่ยนไป
ว่ากูโดนอะไรกูว่า
คนสวยมุมอร่อย
มุมอร่อยกูก็มีมุมอร่อยของกูเหมือนกัน
กูต่อจากมึงนี่เอง
โอ้กูเรียกมึงเลยเหรอเข้าใจแล้วครับพี่นนท์
นี่ไง
ไอ้ยี่นี่
นี่คือการแก้แค้นพี่
ไงที่พี่ฟาร์มบอกให้ช่วยด้วย
ช่วยด้วยฟุก
เอาช่วยแค่นี้แหละ
ไอ้ผ่านไปวะ โอ้ย give up please
วอนไม่
ฟุกโดนแล้วแต่ไม่ต้องห่วงนะฟุกคุงฉันมาช่วยแล้ว
ฉากคุณคุณ
แต่ฟุกกลับมาซ้ำ
หัว
เออแยกกันต่อยดีกว่า
นี่คือฉากต่อสู้หรืออะไรกูงง
จริงไอ้เนี่ยกลับมาต่อยด้วยบอกไว้เลย
ไหน
เฮ้ยย้อนกลับมาเออ
อันนี้คือกูเขียนอะไรไปก็ไม่รู้แต่ทุกคนแม่งต่อยกันเหมือนจะล้ม
โคตรต่อยเลย
ไอ้พี่กด
หยุดเล่นเกินเพื่อนเล่น
ทำไมเล่นไม่โทร
เอาเหี้ยเขียนผิด มันร้องอะไรกันวะวอจักวอจักคืออะไรวะ
ไม่รู้
ไม่รู้
คือคนอีสานหรอ
ไม่ใช่คนอีสาน
โอเว่นแกไม่รอดแน่
เฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
เยอะแม่
พี่คิวพี่หล่อมากหรอ
เหี้ยนี่
หล่อมากวะผมก็เลยแพนเบียร์ซอมบี้ให้พี่
แล้วกูก็รู้ว่าเป็นมึง โดน
เหี้ยอันนี้สวยตรงสีเลย
อันนี้คือมึงเล่น Gartic Phone มึงไปเล่นเกม fighting เกมหนึ่งนี่มึงต่อยกันแบบนี้ทุกภาพมึงไม่ต้องวาดก็ได้นะรูปเกมต่อสู้มันก็มีอ่ะ
ขนมปังอ่ะ
ทำไมต้องเป็นขนมปังวะพี่
ฮันเตอร์ก็ไม่ผิดอะไรหรอกนะแต่ว่าเออ ต่อยต่อเลย
ทำไมเหมือน copy paste อะ
กูได้ภาพนี้สามอันแหละจากทั้งหมด
เลขโรยด้วย
นี่ก็ copy paste
เปลี่ยนท่าให้เลย
ช่วยยังไง
เอ้ย
เหี้ยฟุกโดน
ฟุก วี เอส จุนเบ
นานไปแล้ว
กูชอบฉากกระโดดเกาะมากเลยแบบ
โดนจ็อกกี้กระโดดขี่คอ
ขี่ท่าหน้าไงจ็อกกี้ภาคไป
เย้ เราจะ
ต่อ
เราจะความลับนะ
ความลับ
มีความลับ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาความลับเนี่ย
เฮ้ยฮันเตอร์มันไม่อยากเล่นอ่ะกดเลยกดเลยกดเลยฮันเตอร์ไม่อยากเล่นกดเลยกด
ทุกก่อนนะทุกคนว่าเปลี่ยนภาษาหรือยัง
มีคุย
เลย
อะไรนะเต้
ไม่มีอะไร
ของใหม่ดิเต้
ไม่มีอะไร
เต้เดี๋ยวกูไปดูย้อนหลังเดี๋ยวกูจะมาด่ามึง
เชี่ยชิบหายละมันความลับตั้งแต่ตรงนี้เลยนะ
วง
ใครใครพิมพ์คอวอ
กูเองอะพี่
สิ่งที่มึงพูดมาเมื่อกี้กูตัดออกหมดกูบอกเลยสู้นะทุกคน
ว่าอะไรก็ไม่รู้ไป
เย้โดนดิดิ เฮ้ยคนสุดท้ายที่ยังไม่ส่งนี่มันใครวะไอ้นนท์ทำไมได้ทำไมต้องได้จากนนท์ตลอดเลยนนท์
มีแต่รูปดีๆใช่ไหมพี่ใช่ไหม
รูปดี
ๆพี่กูด้วย
ไม่ทันพี่ผมเขียนไม่ทันแล้วดิ
ๆต่อยมึงต่อแล้วโดนกูไม่ไหวแล้วเอารูป พี่วันโคตรเร็วเลย
ดีขึ้นหรือแย่ลง
ที่ทำให้มันดีขึ้นเลยฟุก
กูก็ทำให้มันดีขึ้นตลอดมา ไอ้กูได้จากนนท์ตลอดเลยโดนทำฟุกหลุดออกมาแล้วโดนมึงวาดมาตรงๆนี้
ไม่ไหนบอกว่าดีขึ้น
เขียนว่าฟุกไอ้ฟุกโดอ่ะพี่ก็ไม่รู้จะทำอะไรอ่ะ
ถ้าพิมพ์ไม่ทันเดี๋ยวเร็วเกิน
โคตรเร็วหมดที่จบไวดีกว่าโคตรสนุก
แซ่เลยพี่
คนหล่อเท่
เฮียใครกัน
ใครได้ชื่อนี้ไปคนโอ้
ไม่ใช่คนไม่ดี
ได้จากตะวันทุกรูปแล้วกูอย่างเซ็งอ่ะ
เต้โดนตอก
ไหนวะยังไม่เห็นโดนตอกเลยอือกูได้จากมึงจริงด้วยโดนได้เลย
มันมองไม่เห็นนะพี่
ทำกูหลุด
พี่ฟาร์มรุมต่อยนนท์
เออลงเลย
ต่อยอ่ะ
ไม่กูชอบภาพมันอะภาพมันแบบมินิมอลแต่ว่า impact
พี่ฟาร์มโดน
ดูออกก็ได้ดูไม่ออกก็ได้
ใช่มันดูแบบเราเก็บไปคิดเองอะไรอย่างเงี้ย
เอ่อช่วยไปเติมจินตนาการต่อกันเองนะครับ
ใช่ครับ
กูเป็นปลานักฆ่า
ไอ้เหี้ยอะไรวะ what
what
เหี้ยอะไรก็ไม่รู้
เอ ไอ generator
ตะวันเป็น เอ ไอ เหรอ
ฉลามอมดาบ
มันอมยังไงวะโดนไอ้เหี้ยแล้วกูต้องมาได้ต่อจากมึงนี่
ฉลามหรือปลาทูอะพี่
ฉลาม
ปลาฉลามอม
แล้วมันจะอม
แล้วมันจะอมไปได้ยังไง
ไม่ผมอยากมองอย่างอื่น
ฉลามนักเอก
อมคายได้ยังไงวะ
ก็ถามพ่อ ทุกคนไม่ว่านหำหลุดออกจากตัวหมด
พี่สามารถวาดให้มันติดกันด้วย
ไอ้เต้ยดิ หำหลุดเออนนหำกูหลุดอ่ะนน
Nom Sod พ้นน้ำใส่นนเพร
กูจะเขียนว่าพอนนแม่งส้นตีนกูจะเขียน
พี่คนใต้พี่พี่ดีคนใต้
กูเป็นคนใต้
ดูไม่ออกว่าใคร
พี่
พี่โฟม อันนี้คือพี่โฟมนะครับน้องๆ
พี่ฟอไหน
ฟอคนไหน
ไหน
ยอ ดับเบิลยู เอ็กซ์ ดับเบิลยู เอฟ ดับเบิลยู พี
มันเปลี่ยนภาษาทำไม
ถ้ามึงตั้งใจเล่นมุกเขียนผิดนี่โคตรหาย
ผมจะเขียนว่าอมไปได้ไงวะ
โอ้จบแล้วมุกเขียนผิดยังฮากว่าเลย
คุย
เย้ตรงตรงเน้นเน้น อือต่อยแม่งเลยกูนึกว่ามึงไงแต่กูถามว่าใครเขียนคอวอมามึงบอกว่ามึงเขียน
ผมเขียนคำว่าโควอผมไม่ได้เขียนโควยอเลยพี่
กูเลยชกมึงแม่งเลย
โมเสปวดหำเลยไปขอตอกฮันตรอ
ไอ้เหี้ยเขียน
ฮัน
ตรอชื่อใหม่
ไม่เรียกแล้วฮันเตอร์เรียกฮันตรอ
ไม่มันคือนิ้วกลาง
ฮันเตอร์ครับ
ฮันเตอร์
อ่ะ
เหี้ยลมบอก
หน้าเป็นคนโลบอกเลย
วาดไม่ตรงอ่ะ
ดู
หาฟุกหลุดเลยโดน
หยุดหยุดพูดคำว่าหำหลุดดิพี่
หำฟลุกหลุดออก
หลุดออกไปแล้วไม่เห็นเหรอ
ไม่
ไม่รู้
พี่ฟาร์มต่อยทุกคน
มองไม่เห็นวาดไม่ได้
ได้ได้ได้
ทุกคนกำลังดูพี่ฟาร์มแก้
พิมพ์ไม่ทันเว
เดมี่เดมี่
เป็นซอมบี้
ว่างเปล่าแม่งก็เลยได้หัวข้อเดิมว่าไงเหี้ยมึงแน่นอนโดนแต่กูไม่รู้ว่ามึงพิมพ์อะไรมาแต่กูต่อยมึงก่อนละอือ
ผมพิมพ์ไปว่าพี่ฟาร์มแพนเบียซอมบี้อมแม่งยาวเกิน
ฟาร์มต่อยทุกคนแบบมองไม่เห็น
ใช่